สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับผมกับช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ พบกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับผม วันนี้ก็วันอังคารที่ 22 ครับผม เมษายนครับ ก็ได้ข่าวครับผมว่าทีมงานจาก พิจิตรครับ ได้ขึ้นมาตีถิ่นครับผม อยู่ตำบลข้างๆนี้นะครับ ก็เลยอยากจะรู้สักหน่อยครับว่าเป็นอาจารย์ท่านใดครับผมถ้า พร้อมปะทะครับผม เอานกใส่พเนียดมาแล้วครับผม ก็ไปหาครับ ทีมพิจิตร กำแพงเพชรนะครับผม ทีมงานคนล่าฝันครับเขาว่างั้นครับผม จะเป็นอาจารย์ท่านใดนั้นครับผมไปติดตามชมครับ อยู่ตำบลติดกันนี่นะครับผมห่างสัก 5-6 กิโลนี่แหละครับ ไปครับพร้อมปะทะครับผม
ไม่ได้เตรียมอะไรมาแล้วยืม อันนี้พ่อมานะ
นี่ครับผมอาจารย์น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผมทีมงานคนล่าฝันพิจิตรครับผม
มาแบบไม่ครบเครื่อง
<laughs> มาหาตะเอียดคุณตะเอียดเดี๋ยวเนาะ
ใช่ครับคุณเตียด
มาเที่ยวหา
นอนเล่นอยู่หลังบ้านน่ะ
หยุดกี่วันเนี่ยลาเข้ามากี่วัน
2-3 วันแล้วอาจารย์
ไปเดี๋ยววันนี้อาจารย์น้อยจะพาไป
พาทัวร์
พักผ่อนสักคนละ 2-3 ไม้ครับผม
ใช่ใช่
พอค่ำๆครับ
เป็นวันเลย
ครับ
ใส่พะเนียดทิ้งไว้เป็นวันเลย
คุณตะเอียดอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
85
85โอ้โห เล่นนกมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหตั้งแต่ หนุ่มๆอ่ะ
ไอ้บอดมันก็สงสัยเจอไอ้เขียวตอนนั้นตรงตา
<laughs> ถึงละไม่ได้ไงมันเคยมี
อ๋อครับผมเต็มหมดครับ
ที่หลังบ้านสร้างใหม่
นี่ครับของแท้ครับ
ใครเขาบอกว่าเลิกก็เลิกก็เราก็ไม่รู้ทำไงเนาะ
มันจะมีเขียวหางยาวตัวหนึ่ง
เลิกไม่ได้หรอกเนาะ
มัน เคยมีอ่ะ
ไอ้หูหนวกขี่จีโน่หรือขี่อะไร
ครับ อาจารย์น้อยก็
ลาหรือขี่อะไร
ติดเชื้อสายตามด้วยเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ เล่นนกเกียร์
เนี่ยลูกเพาะเนี่ยไม่เคยเพาะโอ้โหเดี๋ยวคอกเดี๋ยวคอกน่ะ
ใกล้ๆแต่ก็หูดับ
ครับผม
เลยต้องเอาดึงเอาตัวผู้ออกอ่ะ
เมื่อก่อนเคยเห็นมันมีไอ้เขียวหางยาวอยู่สวยอยู่แต่
ไม่งั้นไม่ไหวไม่มีกรงใส่หรอก
พอรู้ทรงมัน หางยาวเคยเนี่ยน่าจะตีกับไอ้เนี่ยที่ว่าไปตีกับนาฬิกา
คุณ ลุงตะเอียดนี่
คอมันยาวแน่นอนไก่มัน
นกหมันเป็นไงครับผม
ไหน
นกหมันนะมันจะเป็นยังไงครับ
ใหญ่กว่าใช่ไหม
โอ้ยมัน
ดูยังไงไหม
ก็ดูยากบางคนก็ดูไอ้ลาย
อ่า
มันจะมีไอ้
ครับ
นั่นน่ะมีสอ
ครับ
มีมันดูหลายอย่างอ่ะแล้วก็ตู
ครับ
ดนี่ถ้าไอ้ตัว ขนขามเขียวค้ำอย่างนี้นะโห
อื มครับ
เขี้ยวตะขาบ
แล้วก็แก้มตรงนี้ใหญ่ๆ
อ๋อแก้มนูนๆเนาะ
แก้มนูนๆเนี่ยน่ะนกตัวนั้นน่ะเอามาแก้มนูนๆนะ
ครับ
นี่หางเหินมันสม
น่ะนกตัวนั้นน่ะหมาน
หาง
จำได้ไหมคุณลุงตะเอียดว่าเล่นนกต่อมากี่ตัวแล้วเนี่ยตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเนี่ย
โอ้โห
<laughs> จำไม่ได้เนาะไม่ใช่เป็นร้อยแล้วเลย
เป็นร้อย
จำไม่ได้
ครับยังแข็งแรงครับผม85ครับ ไปครับผม อาจารย์น้อยจะพาไปเล่นพอได้ค่ำครับ ถึงหมายแล้วครับผม ขันเรียบร้อยครับ
โชว์พุงเลยนะเพราะว่าร้อน โชว์พุงเนี่ยอาจจะไม่เรียบร้อย
ทีมงานพิจิตรครับผม ก็มีใครมั่งนะอาจารย์น้อย ชุด
ชุดพิจิตรมีจานหมาย จานสามจานสองแล้วจานเกียงไกรครับแล้วก็จานยุทธ
นั่นเนี่ย มาแข่งอเมืองครับประจำครับทุกปีครับผม
ใช่ ทุกปีอันนี้มา พัก
เที่ยวหาพ่อ
ช่วงพักเที่ยวหาพ่อ
ไปได้เมียอยู่ พิจิตรเนาะ
ใช่ครับ
มีอาจารย์เกียงไกรครับผมโสมาภาครับผม อาจารย์อนุวัฒน์สังเที่ยงครับผมอาจารย์สาม ครับที่ ลานกระบือเนาะ
ใช่ลานกระบือ มา แล้วจ้ะ
เถียงแล้วครับ เอา ติดตามบรรยากาศ
ครับ
สบายๆครับต่อไปครับผม ไม่มีนกป่าขันซักตัวเลยครับอาจารย์ทุกท่าน อุตส่าห์มาเลาะเล่นกันกับอาจารย์น้อยครับ <laughs> นานๆจะได้เจอกัน นกป่าไม่มีซากตัวเลยครับผมมันมีครับแต่มันไม่ขันมันไม่เล่น เดี๋ยวต้องรอเย็นๆนะครับผม ใส่3ไม้แล้ว3ไม้แล้วครับ พอได้บรรยากาศครับผม ดีครับผม ตอนนี้ก็5 โมงครับผม5 โมงแล้วครับ
ทางฟังนกว่ามันจะขันตรงไหน
<laughs>
รอลุ้น
ไม่มีนกป่าขันสักตัวเลยนะ
นั่งกินบรรยากาศชิวๆลมเย็นๆ ได้ผ่อนคลาย
ใช่ ก็อีกสักพักครับผม น่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วครับ
ลุ้นแล้วลุ้นอีก
นกต่อเริ่มโยนแล้วครับผม เดี๋ยวรอนกป่ากลับมาครับผมมันต้องกลับมาถิ่นมันนี่เนี่ย ไปหากินไกลก็ต้องกลับถิ่นเนาะอาจารย์น้อยเนาะ
ครับ
เพราะว่าอะไรมันก็ไม่ค่อยมีกินเลยเนี่ย มีเม็ดหญ้าเม็ดอะไร ข้าวโพด ข้าวเปลือกก็ไม่มีครับช่วงนี้ครับ
เสียงเล็กๆแล้ว นี่เป็นนกป่า
อุดมสมบูรณ์ครับ <laughs>
แต่เขาจะเห็นพุงแล้วน่ากิน
เล่นนกมากี่ปีแล้วอาจารย์หน่อย
4-5 ปีครับ
โอ
<laughs> เพิ่งจะเล่น
้ <laughs> แต่เลี้ยงมานานแล้วเลยเนาะ
เลี้ยงมานาน
แต่พ่อเอียดนี่เลี้ยง
อุ้ยไม่ต่ำกว่า60 ปีอ่ะ
<laughs> บรมอาจารย์ใหญ่ ไปถามความรู้เราก็ได้ประดับ ในความคิดของเรานี่นะครับไว้อะแต่จะไปลึกซึ้ง เหมือนกับประสบการณ์จริงๆมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ด้วยเนาะ
ใช่ประสบการณ์ล้วน
แกมีประสบการณ์เลยแกถึงพูดถูกพูดได้อะ ให้เราจำมาใช้เลยจำมาใช้บางทีมันก็ไม่
ๆใช่
การปฏิบัติไม่ตรงเลยบางทีอะ แต่มันก็ยังดีครับเป็นแนวคิด
แนวทางแนวคิด
แนวทาง
ความรู้ เก็บความรู้ของคนเล่น
นกอย่างนั้นนกอย่างนี้ลักษณะแบบนั้นแบบนี้เขาเคยเลี้ยงมาก่อนครับผม เขาต้องรู้ดีครับ
น่าจะมีนกมาอาจารย์
ครับนกยังเริ่มกลับถิ่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีมา
ติดตามครับผม
นั่นดูต้นมะขามเนี่ย
กลับแล้วครับผม
ถอดเสื้อไม่ใช่อะไรแล้วร้อน
<laughs> อาจารย์ทุกท่าน
ร้อนมาก
ไม่ได้แล้วครับไม่หมานครับวันนี้คนละ3ไม้นะอาจารย์น้อยนะ
คนละสามไม้ครับ
เดี๋ยวกลับแล้วครับ
เป็นปิ้งไก่เลยอะสามไม้
โอ้โหเดิน
ร้อน
ไปเก็บเหนื่อยแล้วเหนื่อยเต็กแล้ว
ตอนใส่ก็ดีแล้วตอนไปเก็บนี่ <laughs> ไม่มีแรง
ถ้านกติดนี่เดินไปเก็บนี่โอ้โห
ไวกริบ
ดีใจเลย ถ้าไม่มีนกเหยียบนะโห ขี้เกียจเดินใช่ครับ <laughs> เป็นเรื่องจริงครับผม
อืดขึ้นคอ
เอาวันนี้ก็อาจารย์น้อยมา นานๆจะมาเพชรบูรณ์ทีครับผมบ้านพ่อ
ครับผม
แค่อยู่ตำบลที่ติดกันนะครับผมก็เลยมาเที่ยวหาครับเอานกมาเล่นคนละ3ไม้ครับผม ก็รักคิดถึงทีมงานทางจังหวัดทุกท่านนะครับผม
ครับผม
ก็ยังรักเคารพ ทุกท่านตลอดครับ
มิตรภาพยังเหมือนเดิม
ครับมิตรภาพนกเขาใหญ่ครับผม วันนี้ผมกับอาจารย์น้อยครับผม ต้องลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับผม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมผมกับอาจารย์น้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ